สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมนะครับในส่วนของบัตร True Money นะครับสามารถเอาไปเติมเกมก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปเติมเข้าในส่วนของ True Money Wallet ก็ได้เหมือนกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตนะครับขั้นตอนวิธีการแลกบัตร True ด้วยนะครับว่าต้องแลกแบบไหนอย่างไร การใช้งานทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำได้บนมือถือเลยนะครับ จะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้สำหรับสายเล่นเกมไม่ควรพลาดนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนขั้นตอนการทำบัตร True Money ฟรีนะครับจะเอาไปเติมในส่วนของ True Money Wallet ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเติมเกมออนไลน์ก็สามารถเติมได้เหมือนกันนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำบัตร True หรือว่าเงินฟรี True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลย เพียงแค่เรามีในส่วนของแอป Google นะครับจะเป็น Google Chrome หรือว่า Google ไหนก็ได้ที่เราสามารถเข้าไปทำเงินได้นั่นเอง การใช้งานทำฟรีนะครับไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครเข้าได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่อยากสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเพื่อนเนี่ยเราเข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะให้เราทำการค้นหานะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผม Z.com Research นะครับให้เรากดไปที่เว็บไซต์แรกเลยนะครับ Z.com Research ทำแบบสอบถามสร้างรายได้ก็คือเว็บไซต์นี้ในการสมัครทำรายได้ในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมถ้าเราสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีคลิปสอนวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับใครสนใจอยากจะลองสมัครทำเงินดูเนี่ยก็ดูตามคลิปแรกก่อนนะครับว่าสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะครับหากสนใจค่อยไปสมัครทีหลังได้นะครับถ้าเราสมัครเป็นแล้วเนี่ยหรือว่าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานในการทำรายได้ True Money Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆรวมไปถึงขั้นตอนการแลกรางวัลกันด้วยนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับสิ่งแรกเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาในส่วนของแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับในการกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆยืนยันตัวตนต่างๆก่อนนั่นเองนะครับตรงนี้จำเป็นมากๆในการใช้งานนะครับถ้าเรายังไม่เคยยืนยันในส่วนของอีเมลหรือว่าเบอร์มือถือเลยเนี่ยเวลาเราทำการแลกรางวัลเนี่ยมันจะมีการยืนยันอีกรอบนั่นเองนะครับเราสามารถกดการจัดการข้อมูลสมาชิกด้านบนขวาได้เลยนะครับจะเป็นกรอบสีแดงเนาะสามารถกดเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของแต่ละหัวข้อก่อนว่ามันคืออะไรทำยังไงนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเริ่มจากเมนูแรกนะครับในส่วนของหัวข้อแรกเลยตรวจสอบรางวัลในกรอบสีส้มอันแรกนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบรางวัลทั้งหมดของเรานะครับตามรายการที่เราได้ทำการแลกรางวัลไปรางวัลล่าสุดที่เราแลกไปมันจะอยู่ตรงนี้ในการตรวจสอบนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายการที่ผมได้แลกไปนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะ14รายการนะครับก็จะเป็น Garena Shell นะครับ20 บาทนะครับแล้วก็เป็น True Money Wallet นะครับนี่ครับ True Money นะครับ150 50 Garena นะครับแล้วก็300 150 50 บาท300นะครับครั้งล่าสุดที่แลกไปเนี่ยแลกไปเมื่อวันที่19เดือน4นะอันนี้คือครั้งล่าสุดที่แลกไปนะครับ300 150 บาทนะครับอันนี้คือการดูตรวจสอบรางวัลเนาะต่อมาเมนูที่2นะครับในส่วนของการแลกรางวัลสำหรับการแลกรางวัลเนี่ยก็คือให้เรากดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในส่วนของ True Garena และก็ Steam นะครับให้เราติ๊กตรงนี้ก่อนเลยพอเราติ๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดยืนยันด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแลกของรางวัลของเรานะถ้าเราต้องการแลกเนี่ยเราก็กดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับพอเรากดเข้ามาเสร็จนะครับแลกเปลี่ยนคะแนนสะสมตรงนี้ให้เราติ๊กเลือกเลยว่าเราเนี่ยจะทำการแลกรางวัลอะไรเราก็กดเลือกรางวัลที่เราต้องการแลกสมมติว่าเราอยากจะแลก True นะครับ True Money เนี่ย50นะครับ200คะแนนเราก็กดติ๊กได้เลยนะครับแต่ถ้าเรามีมากกว่านั้นเราก็แลกได้เลยนะครับผมมี 1,800 คะแนนเนาะผมก็จะเลือกเป็นรายการ300 1,200 คะแนนผมจะแลกทั้งหมด2รายการนะครับก็คือ300แล้วก็150นะครับรวมเป็น450 บาทนะครับใครที่ต้องการแลกเป็น Garena Shell ในการเอาไปเติมเกมในส่วนของ RoV Free Fire นะครับหรือว่าเกมในส่วนของค่าย Garena ก็สามารถแลกได้หรือถ้าใครอยากจะแลกเป็นในส่วนของ Steam Wallet Card นะครับก็คือการเอาไปเติมในส่วนของ Steam เพื่อที่จะทำการซื้อเกมใน Steam หรือว่าไปเติมเกมใน Steam ก็ได้นั่นเองนะครับก็เลือกรายการที่ต้องการแลกแล้วก็กดยืนยันนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับที่เราได้ทำการเชื่อมต่อหรือว่ายืนยันไว้นะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันแล้วก็ไปยืนยันให้เรียบร้อยเนาะจากนั้นกดขอรหัส OTP นะครับเขาก็จะทำการส่งรหัสเข้าไปที่เบอร์มือถือของเรานะให้เราเปิดดูในมือถือของเราด้วยนะครับว่ามีข้อความเข้าหรือเปล่าถ้าเราได้รับรหัสมาแล้วเนี่ยให้เราพิมพ์ลงในรหัส OTP ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของรหัสนะครับมันจะมีทั้งหมด4ตัวนะให้เราพิมพ์ลงไปนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยจากนั้นนะครับเขาก็จะถามเราอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการยืนยันรายละเอียดแลกเปลี่ยนคะแนนสะสมเนาะกดยืนยันได้เลยโอเคนะครับทำการแลกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับคะแนนเหลือ624คะแนนก็กดแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะถ้าเราต้องการแลกอีกครั้งเนี่ยก็กดมาที่เดิมเลยทำเหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะก็ให้เราเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะครับแล้วก็กดยืนยันขอรหัส OTP พิมพ์แล้วก็กดยืนยันได้เลยโอเคนะครับก็กดยืนยันต่อได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะในส่วนของการแลกรางวัลทั้งหมด2รายการ450 บาทนะครับอันนี้คือเมนูที่2ในการแลกรางวัลต่อมาเรามาดูที่ประวัตินะครับประวัติในเมนูที่3นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของประวัติคะแนน20รายการล่าสุดนะครับที่เราได้รับมานะครับและก็เป็นประวัติการซื้อสินค้านะครับอันนี้เราไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็มีประวัติการแลกคะแนนนะครับ10รายการล่าสุดนะครับที่เราแลกไปเมื่อกี้วันที่16เดือน5นะครับ2รายการตรงนี้เลยนะครับ450 บาทอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าในการแลกรางวัลนะครับมันจะทำการตรวจสอบกี่วันนะครับก็ให้เราเข้ามาเช็คทุกวันแล้วกันเนาะน่าจะไม่เกิน7วันครับการแก้ไขข้อมูลนะครับในหัวข้อที่4นะครับอันนี้ก็เราจะต้องใส่รหัสผ่านที่เราสมัครเข้าไปแก้ไขนะครับแล้วก็การแก้ไขรหัสผ่านนี้ก็เข้าไปแก้ไขได้ส่วนข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำรับคะแนนพิเศษนะครับการเชิญชวนเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลิงก์แนะนำของเรานะครับเราสามารถใช้ลิงก์นี้ในการโปรโมทในการแนะนำเพื่อนต่อได้เราสามารถรับคะแนนได้เพิ่มเติมตรงนี้เลยเขาเขียนบอกนะครับผู้แนะนำนะครับรับโอกาสในส่วนของคะแนนได้สูงสุดเนี่ย50คะแนนผู้ที่เราแนะนำไปเนี่ยมีโอกาสรับสูงสุดแค่ 80 คะแนนนะครับคะแนนเนี่ยเขาจะแบ่งตามนี้เลย วิธีการแนะนำนะครับก็ให้เราใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแชร์ออกไปยังช่องทางต่างๆนะครับจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ได้แนะนำถามว่าถอนเงินได้ไหมถอนได้นะครับไม่มีผลในเรื่องของการเชิญหรือว่าไม่เชิญนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการหาในส่วนของคะแนนนะครับสำหรับการหาคะแนนนะครับผมก็จะเป็นการทำแบบสอบถามตรงนี้เลยนะครับในส่วนของตัวแบบสอบถามเนี่ยเขาก็จะส่งเข้ามาให้เราทำเรื่อยๆนะเราพยายามนะครับเข้าเช็คในส่วนของตัวอีเมลหรือว่าเข้าเช็คในส่วนของหน้าเว็บไซต์เรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันส่งเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่ามีงานเข้ามาให้เราทำเนาะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นงานที่เราสามารถทำได้นะครับมีหมายเลขลำดับให้เราดูด้วยว่างานนี้นะครับลำดับที่เท่าไหร่นะครับวันเดือนปีนะครับแล้วก็จะมีชื่อในส่วนของแบบสำรวจให้เราดูว่างานนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับเขาจะถามเกี่ยวกับตัวเราหรือว่าเป็นระบบต่างๆนะครับหรือว่าการสำรวจเกี่ยวกับรถกระบะรถยนต์นะครับหรือว่าการล็อกอินนะตามนี้เลยในการทำเนี่ยก็คือคะแนนเนี่ยมันก็จะมี1คะแนน2คะแนนหรือว่า20-30คะแนนขึ้นไปเนาะตามลำดับที่เขาระบุไว้นะครับก็พยายามทำให้ผ่านนะอันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับก็หมดอายุไปนะครับในส่วนของการทำแบบสำรวจมีการจำกัดเวลาด้วยนะครับก็ดูตรงนี้ให้ดีนะก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะครับเป็นการทำแบบสำรวจทั้งหมดเลยในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับก็ลองทำดูได้นะครับถ้าอยากมีรายได้เพิ่มก็แนะนำเพื่อนเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของรางวัลที่แลกไปนะครับ450 บาทในส่วนของบัตรทรูเนี่ยถ้าทำการอนุมัติหรือว่าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะทำคลิปอัปเดตให้ในครั้งถัดไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้เติมไปเมื่อกี้เลยนะครับ100 บาทนะครับเข้าไปที่ True Money Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ทำการเติมเข้ามาเมื่อกี้นะครับผมเติมไปไม่ถึง 2 วินาทีนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับหลักฐานล่าสุดที่รับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ใครสนใจในการทำเงิน True Money Wallet เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับผมทำได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับจะทำการเชิญหรือไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับใครสนใจอยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ Wallet เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราดูในคลิปนะผมจะขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้อีกด้วยนะว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าทำเงินในส่วนของตัวแอปได้เลยเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับมีเพียง2เมนูเท่านั้นนะครับที่จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับและก็เมนูที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าแอปนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับเริ่มจากเมนูที่1นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับรับได้สูงสุดถึง 10,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยจะมีรหัสอ้างอิงของเรานะครับที่เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้โดยการกดแบ่งปันตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ข้อตรงนี้เลยนะครับก็จะแบ่งให้เรา 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้รับทีละ100คะแนนทันทีนะครับจาก 10,000 ที่เขาให้เรานะครับส่วนรายได้นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ1969นะครับเราก็กดรับขึ้นที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้คือคะแนนรางวัลนะส่วนรางวัล 10,000 ที่เราได้รับมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมี GrabMart นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada นะเราต้องการแลก TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เราดูคะแนนให้ครบก่อนนะครับถ้าเรามีคะแนนครบแล้วเราก็กดตรงลูกศรได้เลยกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงช่องผู้รับเนี่ยจะให้เรานะครับใส่ในส่วนของอีเมลของเราในการรับรางวัล TrueMoney Wallet เงินรางวัลเนี่ยเขาจะส่งผ่านทางอีเมลนะครับแล้วเราก็เข้าไปเติมเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet อีกครั้งนะครับอย่าใส่อีเมลของผมนะให้เราใส่อีเมลของตัวเองนะครับกดซื้อนะครับแล้วก็กดบันทึกกดซื้ออีกรอบได้เลยนะครับนี่ครับพอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อจากนั้นเนี่ยให้เรารอการตรวจสอบยอดเงินนะครับอันนี้ก้อนแรกในวันที่19เดือน5ให้ดูนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแลกต่อได้เลยนะครับถ้าเรามีคะแนนพอที่จะทำการแลกได้แล้วก็กดแลกอีกครั้งได้เลยนะครับ1วันเนี่ยแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับอันนี้ผมก็แลกไปที่200นะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็รอเงินเข้านั่นเองต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับก็จะอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้เลยในการทำรายได้นะครับก็จะมีโครงการนะครับแล้วก็การทำแบบสำรวจนะครับซึ่งโครงการเนี่ยเราก็สามารถตอบได้เลย25คะแนนนะครับถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยโครงการขนส่งนะครับก็ถ่ายรูปการขนส่งได้เลยนะครับจะเป็นรถอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับการขนส่งเนาะโบทเลือกรูปภาพการขนส่งนะครับก็เลือกได้เลยนะครับอันไหนก็ได้ที่เป็นการขนส่งสำหรับผลไม้นะครับผมเราก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกแล้วก็กดส่งได้เลยได้รับ25คะแนนแบบนี้การขนส่งนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรเราก็เขียนลงไปเลยเป็นภาษาไทยได้นะรถยนต์แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะได้รับคะแนน25คะแนนโครงการสัตว์นะครับก็เลือกแล้วก็กดส่งนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับโครงการเนี่ยเมื่อเราตอบเสร็จแล้วนะครับไม่มีโครงการเข้ามาเพิ่มเราก็รอการแจ้งเตือนจากทางแอปเนาะตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้นะครับเ 70,000 1,000 2,000 ตรงนี้ทำเพิ่มได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับก็การใช้งานมีประมาณนี้เลยนะครับส่วนการถอนเงินก็รอการตรวจสอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราดูในคลิปนะผมจะขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้อีกด้วยนะว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าทำเงินในส่วนของตัวแอปได้เลยเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับมีเพียง2เมนูเท่านั้นนะครับที่จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับและก็เมนูที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าแอปนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับเริ่มจากเมนูที่1นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับรับได้สูงสุดถึง 10,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยจะมีรหัสอ้างอิงของเรานะครับที่เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้โดยการกดแบ่งปันตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ข้อตรงนี้เลยนะครับก็จะแบ่งให้เรา 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้รับทีละ100คะแนนทันทีนะครับจาก 10,000 ที่เขาให้เรานะครับส่วนรายได้นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ1969นะครับเราก็กดรับขึ้นที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้คือคะแนนรางวัลนะส่วนรางวัล 10,000 ที่เราได้รับมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมี GrabMart นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada นะเราต้องการแลก TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เราดูคะแนนให้ครบก่อนนะครับถ้าเรามีคะแนนครบแล้วเราก็กดตรงลูกศรได้เลยกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงช่องผู้รับเนี่ยจะให้เรานะครับใส่ในส่วนของอีเมลของเราในการรับรางวัล TrueMoney Wallet เงินรางวัลเนี่ยเขาจะส่งผ่านทางอีเมลนะครับแล้วเราก็เข้าไปเติมเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet อีกครั้งนะครับอย่าใส่อีเมลของผมนะให้เราใส่อีเมลของตัวเองนะครับกดซื้อนะครับแล้วก็กดบันทึกกดซื้ออีกรอบได้เลยนะครับนี่ครับพอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อจากนั้นเนี่ยให้เรารอการตรวจสอบยอดเงินนะครับอันนี้ก้อนแรกในวันที่19เดือน5ให้ดูนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแลกต่อได้เลยนะครับถ้าเรามีคะแนนพอที่จะทำการแลกได้แล้วก็กดแลกอีกครั้งได้เลยนะครับ1วันเนี่ยแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับอันนี้ผมก็แลกไปที่ 200นะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็รอเงินเข้านั่นเองต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับก็จะอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้เลยในการทำรายได้นะครับก็จะมีโครงการนะครับแล้วก็การทำแบบสำรวจนะครับซึ่งโครงการเนี่ยเราก็สามารถตอบได้เลย25คะแนนนะครับถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยโครงการขนส่งนะครับก็ถ่ายรูปการขนส่งได้เลยนะครับจะเป็นรถอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับการขนส่งเนาะโบทเลือกรูปภาพการขนส่งนะครับก็เลือกได้เลยนะครับอันไหนก็ได้ที่เป็นการขนส่งสำหรับผลไม้นะครับผมเราก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกแล้วก็กดส่งได้เลยได้รับ25คะแนนแบบนี้การขนส่งนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรแล้วก็เขียนลงไปเลยเป็นภาษาไทยได้นะรถยนต์แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะได้รับคะแนน25คะแนนโครงการสัตว์นะครับก็เลือกแล้วก็กดส่งนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับโครงการเนี่ยเมื่อเราตอบเสร็จแล้วนะครับไม่มีโครงการเข้ามาเพิ่มเราก็รอการแจ้งเตือนจากทางแอปเนาะตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้นะครับ 71,000 2,000 ตรงนี้ทำเพิ่มได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับก็การใช้งานมีประมาณนี้เลยนะครับส่วนการถอนเงินก็รอการตรวจสอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ